สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันใน วิชาฟิสิกส์บทที่ 18 เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเขาบอกว่า ทฤษฎีของแม็กเวลล์เนี่ยเขากล่าวว่า สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีการ สนามแม่เหล็กที่มีการเปลี่ยนแปลง สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้า และสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลง สามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ ก็หมายความว่าถ้าเรามีแม่เหล็ก เราสามารถทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ และถ้าเรามีกระแสไฟฟ้า เราก็สามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปร่างลักษณะของ ตัวทฤษฎีของแม็กเวลล์นะครับ เขาบอกว่าเมื่อสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลง จะเกิดการเหนี่ยวนำระหว่างสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายจะก่อให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมานะครับ นี้มาดูนะครับ ข้อควรทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กก็คือ 1. สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็ก และทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นจะอยู่ในทิศที่ตั้งฉากกันตลอดเวลา จึงถือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวาง ย้ำสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กเป็นคลื่นตามขวางหมดนะครับ เหมือนคลื่นตามขวางหน้าตาเป็นไงเหมือนคลื่นทะเล แต่ถ้าคลื่นในสปริงเขาเรียกว่าคลื่นตาม อะไร ตามยาวนะครับ 2. อิเล็กตรอนที่สั่นสะเทือนจะเหนี่ยวนำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารอบแนวการสั่นได้ตัวอย่างเช่น อิเล็กตรอนในเส้นลวดตัวนำ ที่มีกระแสไฟฟ้าสลับไหลผ่านคือหรืออิเล็กตรอนในวัสดุที่มีอุณหภูมิสูงๆหรืออิเล็กตรอนที่เปลี่ยนวงโคจรรอบๆอะตอมนั่นเองนะครับ 3. อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร่งจะเหนี่ยวนำให้เกิดแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่า สายไฟทุกเส้นที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยเวลาเราเปิดไฟปุ๊บเนี่ย จะมีสนามแม่เหล็กอ่อนๆเกิดขึ้น หรือบางครั้งเราเคยโทรศัพท์ใกล้ๆจอทีวีไหม แล้วภาพทีวีมันจะสั่นอะหรือใกล้ๆลำโพงมันจะดังแต๊ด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 แบบเฮ้ยโทรศัพท์เข้าอะไรอย่างเงี้ย
เคย
นะครับ อันนั้นก็คือเป็นพวกสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหมดเลยนะครับ
ตอบต่อไปจะได้จบจบ ตอบต่อ
อิเล็กตรอนที่สั่นสะเทือนจะทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รอบแนวการสั่นทุกทิศทาง ยกเว้นแนวที่ตรงกับการสั่นสะเทือนจะไม่มีคลื่นออกมา เช่น สมมุติว่าอันนี้เป็นสายไฟใช่ไหม เวลาอิเล็กตรอนวิ่งมันก็วิ่งได้สองอย่างคือทิศทางนี้อิเล็กตรอนวิ่ง แล้วแต่ว่าไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบ เพราะฉะนั้นสนามแม่เหล็กหรือสนามแม่เหล็กจะเกิดนี้ แต่จะไม่เกิดในแนวที่อิเล็กตรอนวิ่งอ่ะ คือเส้นตรงกลางเนี่ยจะไม่มี แต่ซ้ายขวาบนล่างมีหมด แต่ในแนวหน้าหลังเนี่ยไม่มีโอเคไหม
โอเค
นะครับ ข้อ 5 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่านี้แสงเลย อันนี้สำคัญมากจดไว้ และข้อ 6 นะครับ สนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าทุกสนามในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราจะถือว่าเกิดพร้อมกัน เช่น พอเปิดไฟปุ๊บ เราจะถือว่าในสายไฟนั้นน่ะจะมีทั้งไฟฟ้าและแม่เหล็กพร้อมกันเลย เพราะว่ามันเร็วมากจนเราไม่สามารถที่จะหาความแตกต่างของเวลาได้ เช่น สมมุติพี่บอกว่าพี่ไปหาเวลาที่แตกต่างกันปุ๊บ 0.000001 วินาทีอย่างเงี้ย เราถือว่าต่างไหม ไม่ต่างนะครับ ทีนี้ลองทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 1 ดู มี 2 ข้อให้เวลา 1 นาทีเดี๋ยวพี่เฉลยให้ฟังนะครับ ข้อ 1 จากรูปแสดงทิศทางของสนามไฟฟ้า E และสนามแม่เหล็ก B ตั้งฉากกันอยู่เนาะตรงนี้
หืม ฮะ
ก็แกน x แกน y แกน z ไง
อ๋ออืม อืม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 
อยากทราบว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด
ดูอย่างนี้เลย จากตรงไหนวะ
กดมือซ้ายมือขวา กดมือขวา ทำอย่างนี้ นิ้วหัวแม่โป้งพุ่งขึ้นใช่ไหม นิ้วชี้พุ่งออกไปข้างหน้าเหมือนยิงปืน แล้วนิ้วกลางเนี่ยตั้งฉากกับนิ้วชี้อีกทีหนึ่ง
มันดูแย่เนาะ
F
มือกูทำไมดูแย่
V B ดูนะ F V B
แต่มึง
เงี้ยมันก็จะเป็นรูปมืออย่างนี้ B ก็คือนิ้วกลางนะครับ พุ่งไปข้างหน้าใช่ไหม ส่วนนิ้วชี้ก็คือตัว E พุ่งขึ้นข้างบนเป็น V นะ E ก็คือกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าก็คืออิเล็กตรอนวิ่ง เพราะฉะนั้นตัว E เนี่ยก็คือตัว V คือนิ้วชี้ อันนี้นิ้ว กลาง เพราะฉะนั้น หัวแม่โป้งมาทางไหน หัวแม่โป้งก็จะมาทาง ซ้าย เราเรียกว่าแกนลบ y แค่นี้เองเห็นไหมเสร็จละ เขียนไว้นะนิ้วชี้
พี่จิ๊บวาดรูปนิ้วให้หน่อย
ไม่ได้
เฮ้ยพี่จิ๊บนึกภาพไม่ออก
เออแบบได้รู้ตัว
เฮ้ยอย่าทำตัวไม่รู้ขนาดนั้นดิ
เอ้าโอ้ยโง่
ก็ไม่มีความรู้อยู่แล้วอะ
เออ
ก็ดูมือพี่นี่
อืมตัวอะไร
F อันนี้คือตัว F นิ้วโป้ง ต่อมาข้อ 2 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากอะไร อันนี้เกิดขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าไหม
อืม
เมื่อเกิดอันนี้เกิดอะไร เกิดสนามแม่เหล็กแต่ไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กสนามแม่เหล็กนะ ที่เราเรียนมานี่คือสนามแม่เหล็กนะไฟฟ้าก่อให้เกิดสนามแม่เหล็ก การเคลื่อนที่ของนิวตรอนด้วยความเร่ง ผิดเพราะอะไรนิวตรอนมีประจุไฟฟ้าไหม
มามี
ไม่มีก็ไม่เกิดอันนี้นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องวัตถุที่มีอุณหภูมิสูง เช่นพวกไมโครเวฟเห็นไหม ไมโครเวฟจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าปล่อยออกมาหรือว่ามือถือเวลาเราโทรศัพท์จะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยจะปล่อยออกมาตอนไหนก็ตอนที่เครื่องมันเป็นอะไรร้อนขึ้นก็คืออุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่นการ โทรศัพท์ แล้วมือถือร้อนขึ้น
แล้วก็ระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้ครั้น
อันนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็ก ไม่ใช่สนาม ย้ำนะสนามแม่เหล็กไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กนะครับตัวนี้โจทย์ถามหาคลื่นแม่เหล็ก ต่อมานะครับเขาบอกว่าแหล่งกำเนิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้คือดวงอาทิตย์แน่นอนดวงอาทิตย์ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนเพราะฉะนั้นก็จะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ามันก็จะมีสเปกตรัมที่แบ่งออกมาเป็นนี้1 2 3 4 5 6 7 8 แกมมา X อัลตราไวโอเลตแสงขาวแสงขาวก็คือแสงอาทิตย์นะครับ รังสีแกมมาก็คือรังสีแกมมาหน้าตาตัวเนี้ยแกมมา รังสี X ก็คือ X-ray รังสีอัลตราไวโอเลตก็คือ UV ที่ทำให้ผิวดำ แสงขาวก็คือแสงอาทิตย์ อินฟราเรดคือรีโมทที่ใช้เปิดปิดทีวีรีโมทรถยนต์คลื่นไมโครเวฟก็คือ มือถือกับ โทรศัพท์
อืม
มือถือกับไม่ใช่ มือถือกับไมโครเวฟ นะครับก็คือไมโครเวฟ
ไม่
มือถือกับโทรศัพท์
คลื่นวิทยุ ก็พวก FM AM ขอโทษ ไฟฟ้ากระแสสลับก็คือไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้าน
เย้เย้ไฟฟ้าตามบ้าน
เนาะ หลิว
เย้เย้
มาดูนะครับข้อ4เขาบอกว่าข้อความใดต่อไปนี้ไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ดูก็รู้นะครับแสงจันทร์เพราะแสงจันทร์เนี่ยเป็นแค่แสงสะท้อนจากพระอาทิตย์นะครับข้อ4คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีและการเรียงลำดับค่าความถี่จากต่ำไปสูงได้อย่างถูกต้องคือข้อใด ก็ข้อ4นะครับ เพราะว่าคลื่น FM เนี่ยจะไปได้ใกล้มือถือจะไปได้ไกลกว่านะครับก็ตามลำดับ ส่วนข้อ5นะครับ ข้อ1เนี่ยผิด เพราะว่าคลื่นวิทยุเนี่ยมันสามารถส่งไปถึงดาวเทียมที่อยู่ในอวกาศได้ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลาง ไม่อาศัยนะครับ ไม่อาศัย 2 แสงไม่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตรงนี้ผิด มันเป็นครับ ไม่ใช่ไม่เป็น ผิด 3 นะครับ รังสีเอ็กซเรย์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางหนาๆได้ ไม่ได้ ตอบข้อ 4 นะครับ ต่อมานะ มาดูเรื่องพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เขาบอกว่าเราสามารถหาค่าพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้จากสมการนี้นะครับ 2 สมการ E เท่ากับ HF H คือค่านิตของพลังค์ 6.62 หรือ 6.625 คูณ 10 กำลังลบ 34 ตัวนี้จะให้มาที่หน้าปกข้อสอบนะครับ แต่ละปีไม่เหมือนกันไปดูด้วย F คือความถี่นะครับ C คือความเร็วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือความเร็วแสงก็คือ3คูณ10กำลัง8 ส่วนแลมด้าเนี่ยแล้วแต่แสงสีม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแล้วแต่ว่าสีอะไรก็จะไม่เท่ากัน ส่วนหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยเขาบอกว่าอิเล็กตรอนก็คือ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 ใช่ไหมครับ 1 อิเล็กตรอนโวลต์จะเท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 จูล ก็คือเป็นการเอา 1 คูณกับก้อนนี้นั่นเองก็จะกลายเป็นหน่วยจูล อ่ะทีนี้ลองมาดูข้อ 6 นะครับ เขาบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งมีความถี่เท่านี้เฮิร์ตซ์จะมีค่ากี่จูล ใช้สูตรนี้เลยครับ E เท่ากับ HF ก็จะกลายเป็น 6.62 คูณ 10 กำลังลบ 34 คูณกับ 1 คูณ 10 กำลัง 14 นะครับ ก็จะตอบ 6.62 คูณ 10 กำลังลบ 20 จูล ต่อมาข้อ 7 จงหาพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นแลมด้า E เท่ากับ HC ส่วนแลมด้านะครับ 6.62 คูณ 10 กำลังลบ 34 คูณ C ก็เป็น 3 คูณ 10 กำลัง 8 แล้วก็แลมด้าก็จะกลายเป็น 600 คูณ 10 กำลังลบ 9 นะครับ ตอบ 3.31 คูณ 10 กำลังลบ 19 จูล ข้อ 8 เขาถามว่าคลื่นมีพลังงานเท่านี้จูลจะมีหน่วยเท่าไหร่ ข้อ 8 ก็ไม่ยากใช้สูตร E เท่ากับ HF อันนี้ไปกดเครื่องคิดเลขเองเนาะ เหมือนข้อ 6 แต่กลับด้านนะครับ F เท่ากับ 2 คูณ 10 กำลัง 13 เฮิรตซ์ ข้อ 9 นะครับ จงหาความถี่ในหน่วยเฮิรตซ์ของแสงที่โฟตอนมีพลังงานเท่ากับ 1.5 อิเล็กตรอนโวลต์ ก็ใช้สูตรนี้นะครับ E เท่ากับ H F แต่หน่วยมันเป็นอะไร อิเล็กตรอน โวลต์ ก็หารด้วย E จำไว้นะ ถ้ามันเปลี่ยนหน่วยจากจูลเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ก็คือเอา E ย้ายลงมาหารเลย นะครับ 1.5 เฮิรตซ์ นี่ย้ายมาเป็นตัว F นะครับ F ก็จะเท่ากับ E ใหญ่ E เล็กส่วน H ข้อ 10 นะครับ เขาบอกว่าแสงมีความถี่ประมาณเท่าไหร่ในหน่วยของเฮิรตซ์
โอ้
เท่าไหร่
อืม อืม อ๋อ มีข้อเหรอ เออ พี่จี๊บแป๊บนึงพี่จี๊บเอาข้อ7ไหม
มาดู แสงมีความถี่ประมาณเท่าไหร่ในหน่วยของเฮิรตซ์เท่านี้นะครับ
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
จำไปเลย แต่มันไม่ค่อยออกนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ต้องซีเรียส
เอาแล้วถ้ามันออก
ก็จำไปกลาย 10กำลัง14
ลำเหรอพี่จิ๊บ
ข้อ 11 การที่เห็นท้องฟ้าในตอนเช้าหรือตอนเย็นเป็นสีแดงเป็นเพราะสาเหตุใด แสงสีน้ำเงินมีการกระเจิงดีกว่าแสงสีแดง สีไหนที่กระเจิงดีเราจะมองไม่เห็นเพราะมันกระเจิงไปแล้ว กระเจิงก็คือเหมือนเด้งออกไป ส่วนแสงสีแดงเนี่ยมีการกระเจิงที่น้อยกว่า มันก็เลยอยู่ตรงนั้น เราก็เลยมองเห็นมันนะครับ ต่อมาข้อ 12 นะครับเขาบอกว่าจงเลือกข้อความข้อที่ถูกต้อง ข้อ 1 แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีเวกเตอร์ของสนามไฟฟ้าและเวกเตอร์ของสนามแม่เหล็กในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ผิด มันต้องเป็นไงกันครับ ตั้งฉาก ข้อ 2 บางเวลาแสงเป็นคลื่นสามารถแสดงสมบัติสะท้อนหักเหเลี้ยวเบนและแทรกสอดได้เช่นเดียวกับคลื่นน้ำและคลื่นเสียง บางเวลาแสงเป็นอนุภาค ถูก ข้อนี้ถือว่าถูกที่สุด เพราะว่าแสงสามารถมีสี่กฎตรงนี้ได้ และมันก็เป็นอนุภาคเวลาที่เราเคยเห็นแสงที่ ลอดลงมาแล้วเป็นฝุ่นไหม นั่นนะครับ เขาเรียกว่าอนุภาค ข้อ 3 นะครับ แสงส่วนใหญ่เกิดจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงมากๆ และเกิดพร้อมๆกัน ไม่เกี่ยวอ่ะ อุณหภูมิไม่สูงก็เกิดได้นะครับ ถ้าเรามองดูท้องฟ้าใกล้ๆดวงอาทิตย์จะพบว่าในตอนเช้าหรือตอนเย็นขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกนั้น พบว่ามีแสงสีแดงเนื่องจากแสงสีแดงถูกปล่อยออกมารอบๆอนุภาคของอากาศ ผิด เป็นเพราะว่าแสงสีแดงกระเจิงได้น้อย จึงถูกกระเจิง ได้น้อย จึงถูกมองเห็น
ตอบแบบไม่ค่อยสุภาพบุรุษ ตื่นหรือยังพิมพ์
มาดูข้อสุดท้ายนะครับ เขากำหนดว่า ให้ I 1เนี่ยเท่ากับ 12.5% ของ I 0จงหาว่ามุมเซตาที่แกนของ B เท่ากับแกนของ A นะครับ ข้อนี้มันจะมีสูตรว่า I 1เท่ากับ I 0ส่วน2 cos กำลัง2เซตา แต่เขาบอกว่า I 1เป็น 12.5% ของ I 0ใช่ไหม เราก็เขียนอย่างนี้เลยนะครับ 12.5 ส่วน 100 I 0จะเท่ากับ I 0ส่วน2 cos กำลัง2เซตา ตัดก่อนตัดอะไรครับ ตัด I 0ชึบ ชึบ
ต้องใช้กรรไกรด้วยนะ
จ้ะเอา2คูณได้ cos กำลัง2เซตาเนี่ยเท่ากับ 0.25 ถอดรูท cos เซตาเลยเท่ากับ 0.5 0.5 ก็คือ1ส่วน2 cos อะไรได้1ส่วน2 60 องศา โอเค วันนี้เลิกนะครับ
อู้โอ้